น่าเสียดายและสงสารน้องๆที่เข้ามาในวงการในช่วงนี้นะครับ ต้องเข้ามาเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เนื่องจากว่านโยบายการค้าในบางเขตในบางพื้นที่นะครับ เกิดการแข่งขันด้านราคาสูง จนถึงเรียกว่าตัดได้ตัดไป ผมเคยมีตัวอย่างหนึ่งนะครับ มีการรับปากว่าจะลาก ตู้คอนเทนเนอร์จำนวน 10 ตู้จากจุด A ไปยังจุด B แล้วไปส่งท่าเรือให้ในราคา 100 บาท อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ปรากฏว่าภายในวันรุ่งขึ้น มีบริษัท B C D E ไม่รู้ได้ยังไงนะครับว่ามีราคา 100 บาทเกิดขึ้น ก็เลยไปตัดราคาเสนอบ้าง 90 บาทบ้าง 85 บาทบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้น ท้ายที่สุดบริษัทนั้นบริษัทส่งออกนั้นก็เลือกบริษัทที่ให้ต้นทุนราคาค่าขนส่งถูกที่สุด แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะเป็นไปทุกบริษัทนะครับ บางบริษัทก็ยังมี ความเหนียวแน่น หรือการใช้บริการกับบริษัท A อย่างดี หรือมีความผูกพันในลักษณะอื่นๆ ซึ่งจะทำให้เกิดการ แข่งขันน้อยลง แล้วก็การบริการที่ดีเกิดขึ้นนะครับ
สำหรับตอนนี้ เวลาหมดแล้ว ก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ แล้วเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ